สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับอ่านปฏิพัทธ์ ออโต้นะครับสำหรับวันนี้อ่านก็มีรถสวยนะครับมารีวิวให้คุณลูกค้าดูอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับในส่วนของตัวคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคิวของรถตอนเดียวหรือว่ากระบะที่ใช้งานในเชิงพาณิชย์นะครับ ซึ่งว่าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับไว้รองรับสำหรับตัวรถกระบะตอนเดียวแล้วก็ให้คุณลูกค้าทุกท่านนะฮะได้มาเลือกสรรแล้วก็ได้มาใช้บริการกับทางร้านปฏิพัทธ์ ออโต้นะครับเป็นรถรุ่นอะไรนั้นเดี๋ยวอ่านจะพามารับชมกันนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราแล้วก็ฝากติดตามนะฮะในส่วนของตัวคลิปวิดีโอแล้วก็คลิปที่คุณลูกค้ารับรถนะครับในช่องของรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ ออโต้ด้วยอ่านก็ขอขอบคุณณล่วงหน้าไว้ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับสำหรับวันนี้นะฮะอย่างที่อ่านบอกว่าตัวที่ อีกเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งหรือว่ามีคุณลูกค้าสอบถามมันเข้ามาเยอะนะครับก็จะเป็นตัว Isuzu D-Max 2.5 นะฮะก็จะเป็นตัวโฉมสุดท้ายแล้วนะครับก่อนจะเปลี่ยนเป็นตัวเครื่อง 1.9 นะครับในส่วนของตัวนี้เนี่ยเรามีโปรโมชั่นให้นะครับแล้วก็สำหรับในส่วนของตัวโปรโมชั่นเนี่ยเรามีให้ตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 31 ธันวาคม 2563 นี้เท่านั้นนะครับระยะเวลาจำกัดสินค้าก็มีจำนวนจำกัดเช่นเดียวกันนะฮะใครมาก่อนได้เลือกก่อนนะครับอย่างที่อ่านบอกหลายๆคลิปหรือว่าในส่วนของตัวในไลฟ์สดก็แล้วแต่นะครับตัวเซตนี้เนี่ยเราจะมีคุณลูกค้าเลือกประมาณ 5 ถึง 8 คันนะครับแล้วก็จะมีคละกันนะฮะก็คือที่จะเป็นกระจกแบบปรับมือหมุนกับกระจกที่เป็นแบบปรับไฟฟ้าตรงนี้เนี่ยใครมาก่อนได้เลือกก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของไมเลจนะฮะหรือว่าเลขไมล์นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 100,000 ต้นๆนะฮะถึง 120,000 นะครับประมาณนี้เลยแต่จะมีบางคันนะครับอย่างเช่นตัวไมล์ 80,000 อะไรแบบนี้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการเลือกนะครับใครมาก่อนได้เลือกก่อนง่ายๆเลยครับไม่ต้องยุ่งยากเลยนะครับที่สำคัญในส่วนของตัวรถคันนี้เนี่ยมันเป็นรถตอนเดียวที่ราคาไม่เกิน 400,000 และได้ของแต่งครบนะฮะเท่ากับว่าผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 7,600 แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีเนี่ยตรงนี้ทำฟรีดาวน์ได้นะครับก็เท่ากับว่าวันรับรถเนี่ยได้เงินกลับบ้านด้วยอีก 5,000 บาท แล้วก็ฟรีค่าจัดค่าโอนตรงนี้เนี่ยถือว่าสุดคุ้มเลยนะครับนานมากแล้วนะฮะที่เราไม่ได้มีโปรโมชั่นให้สำหรับตัวรถตอนเดียวแบบนี้วันนี้ณนาทีนี้ณเดือนนี้เรามีรองรับไว้แล้วเรียบร้อยใครสนใจไม่ควรพลาดโอกาสในการออกรถใช้งานในเชิงพาณิชย์ในเดือนนี้นะฮะไม่ควรพลาดเลยนะครับในส่วนของตัวรถนะฮะเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับแน่นอนว่ารถสวยไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับหรือว่าจมน้ำตัดต่อกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอนนะครับเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพเลยนะครับ 2.5 ที่เป็นตัว S นะครับหรือว่าตัว B สังเกตง่ายๆครับในตรงกระจังหน้าเลยแต่ถ้าเกิดเป็นตัว B เนี่ยจะเป็นแบบสีออกดำๆหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัว S เนี่ยจะออกเป็นเหมือนสีบรอนซ์เงินหรือว่าเทาๆนิดนึงนะครับไม่ได้ทึบอะไรมากมายนะฮะส่วนตัวโคมไฟหน้านะครับก็เป็นหลอดฮาโลเจนนะครับตรงนี้ก็เป็น reflector เดิมๆโรงงานอยู่นะครับเรามาโฟกัสในเรื่องของตัวคุณภาพนะฮะต่อมามาดูในส่วนตัวเครื่องกันต่อนะครับเครื่องสำหรับตัวปี 2015 เนี่ยนะฮะจะเป็นยูโร 4นะครับเป็นยูโร นะฮะ 2.5 นะครับเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับก็จะเป็นเดิมๆโรงงานเลยก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่คุณลูกค้าหลายคนเลือกใช้นะครับเพราะว่าอะไรอีซูซุมันอยู่คู่กับการใช้งานในเชิงพาณิชย์ค่อนข้างมาเนิ่นนานนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวที่เก่ากว่านี้ หรือว่าจะเป็นตัวโฉมนี้ก็ยังมีคุณลูกค้าหลายกลุ่มหลายคนเนี่ยที่นิยมใช้งานกันอยู่นะครับห้องเครื่องสวยไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มคันหน้าเดิมครับแก้มข้างเดิมเม็ดองเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆนะฮะดูนะครับจุดสี QC อะไรต่างๆนี้อยู่ครบเลยนะครับตัวหัวนงหัวน็อตไม่เคยมีการขยับขันไขออกมาทำสีแน่นอนนะฮะตัวแผ่นเพจนะครับสติ๊กเกอร์อะไรต่างๆนี้เดิมๆใสๆแห้งๆนะฮะอันนี้แหละครับถือว่าสวยในระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดอยู่แล้วตรงนี้เราก็ไปห้ามความคิดตรงนั้นสำหรับคุณลูกค้าหลายคนไม่ได้นะครับรถปี 2015 ปีนี้ปี 2020 แน่นอนว่าอาจจะคิดว่าเฮ้ยตัวรถมีการใช้งานเยอะหรือเปล่านะครับหรือว่ารถสวยรถชนอะไรงานอย่างนี้หรือเปล่ามาดูตัวรถที่ร้านได้นะครับอยากให้เราตรวจ Good Inspection นะฮะหรือว่าตรวจเช็คประวัติศูนย์อะไรอย่างนี้เราก็สามารถทำตรงนั้นให้ได้เพื่อความสบายใจของคุณลูกค้าแต่ละท่านนะครับแต่โดยเบื้องต้นอ่านรับประกันเลยว่าเราปล่อยหรือว่าเราขายแบบนี้เนี่ยมาเป็น100 200 กว่าคันแล้วนะครับอันนี้ลองไปดูรีวิวที่คุณลูกค้าท่านอื่นๆเขารับรถได้ในช่อง YouTube นะฮะอันนี้ถ้าเกิดดูคลิปนี้จบแล้วเข้าไปเลื่อนรับชมได้เลยนะครับคราวนี้ในส่วนตัวด้านข้างเรามีอะไรให้บ้างนะครับแน่นอนว่าสิ่งอีกหนึ่งอย่างที่ขึ้นชื่อก็คือเราให้เป็นตัวล้อแม็กนะฮะตรงนี้คุณลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับจะเอาเป็นล้อแม็ก4ล้อหรือว่าจะเอาเป็นแค่ล้อแม็กคู่หน้าอย่างเดียวนะครับอันนี้เนี่ยจะใส่เป็นล้อเวลนะฮะ 9.5 นะครับส่วนตัวซีรีส์ยางเนี่ยก็จะเป็น 235 45 R18 นะครับส่วนตัวไฟเลี้ยวนี่เป็นไฟเลี้ยวแก้มข้างอีซูเสียงเดียวคือตรงนี้แหละครับในเรื่องของตัวออปชันเนี่ยมันอาจจะน้อยกว่าทางแบรนด์3ห่วงนิดนึงแต่ถ้าเกิดเรามองในเรื่องของตัวความน่าใช้อีซูก็ถือว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะฮะเพราะว่าตัวอีซูมีแต่กระบะอย่างเดียวแต่ว่าก็ยังทำยอดขายได้ดี นะครับตรงนี้น่าคิดตรงนี้น่าคิดนะครับส่วนตัวสีด้านข้างเดิมโรงงานนะครับเดี๋ยวก่อนจากร้านเนี่ยเราจะมีบริการขัดสีเคลือบผิวทำความสะอาดตัวรถภายนอกแล้วก็ภายในให้คุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะฮะ warranty ร้านนะครับรับประกันเครื่องและเกียร์6เดือนหรือว่า 10,000 กิโลแล้วก็ตัวบิวสมาร์ทนะครับรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน24 ชั่วโมงนาน1ปีนะครับตรงนี้เรามี service พร้อมให้นะฮะไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ อย่าลืมนะฮะตรงนี้เรามีให้เลือก2แบบก็คือที่เป็นกระจกแบบปรับมือหมุนกับกระจกที่เป็นแบบปรับไฟฟ้าใครมาก่อนได้เลือกก่อนนะครับโอกาสนี้เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้ออกรถตอนเดียวใช้งานนะครับสักคันหนึ่งเพราะว่าพวกอาชีพแบบนี้เนี่ยมันสามารถยึดได้เป็นอาชีพหลักแล้วก็เป็นอาชีพเสริมนะครับอยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนด้วยนะครับส่วนในส่วนของตัวตู้นะฮะคันนี้เราใส่เป็นตู้ทึบนะฮะความสูงอยู่ที่2เมตร10นะครับวันนี้เราก็เบิกให้ใหม่นะฮะความสูงคุณลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ1เมตร80เซน2เมตรนะครับหรือว่า2เมตร10ตามการใช้งานหรือว่าตามที่บริษัทที่คุณลูกค้าจะไปเอารถไปวิ่งเขากำหนดนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เลยส่วนตัวล้อหลังนะฮะสำหรับคันนี้เราก็ใส่เป็นกระทะผ่าขอบ14นะครับแล้วก็ ยางมิชลิน XCD ปี 2020 นะฮะซีรีส์ยางก็จะเป็น 22575 R14C นะครับตรงนี้เราก็ถือว่าเบิกให้ใหม่เลยทั้งแม็กคู่หน้าหลังกระทะผ่ายางมิชลินตู้ทึบนะครับลองคิดดูนะฮะถ้าเกิดเราไปใส่พวกนี้เองเนี่ยราคาหลายบาทนะครับแล้วก็เราจดทะเบียนลงเล่มให้ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยในเรื่องของขนส่งเราดำเนินการให้หมดนะครับคราวนี้เนี่ยในส่วนตัวด้านท้ายนะครับฝาท้ายเดิมโรงงานนะครับตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ตัวด้านหลังตู้จะมีตัวฟิล์มกันรอยนะครับแล้วก็ไฟเบรกไฟเลี้ยวด้านบนก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับส่วนของตัวช่วงล่างนี่ก็เป็นเดิมๆโรงงานอยู่นะครับอย่างที่บอกว่าหลายๆอย่างตอนนี้เนี่ย มีทั้งคุณลูกค้าในต่างจังหวัดและก็ในกรุงเทพที่ติดต่อกันเข้ามาเยอะนะครับว่า ได้อะไรบ้างมีอะไรบ้างนะครับตามที่เห็นตรงนี้เลยนะฮะถามว่าคุ้มไหมคุ้มแน่นอนอยู่แล้วครับดีกว่าเราไปติดตั้งเองดีกว่าเราไปใส่เองนะครับก็คือทุกอย่างเนี่ยมันครบจบภายในร้านเดียวตรงนี้เนี่ยถือว่าที่อื่นไม่มีใครที่ไหนให้เยอะเท่ากับที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้แน่นอนใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวราคาสำหรับตัว 2.5 แบบนี้นะฮะทั้งตัว B แล้วก็ตัว S นะครับหรือว่าตัวที่เป็นกระจกปรับมือหมุนและตัวที่เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับปี 2015 นะฮะราคาจะอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับย้ำนะฮะ 399,000 บาทนะครับรถตอนเดียวราคาไม่เกิน 400,000 จะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 7,600 7,700 ประมาณนี้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีตรงนี้แน่นอนนะฮะฟรีดาวน์ได้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีเครดิตล่ะไม่มีประวัติการผ่อนเกี่ยวกับชำระสินค้าใดๆเลยตรงนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูอีกทีนึงว่าไฟแนนซ์ไหนจะให้เยอะคุณลูกค้าได้ใช้เงินออกรถน้อยที่สุดนะครับแต่ในเรื่องของตัวของแต่งอะไรนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมาอีกเรื่องก็คือในส่วนของตัวโปรโมชั่นนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับแล้วก็วันรับรถเนี่ยได้เงินกลับบ้านไปด้วยอีก 5,000 บาทเป็นเงินสดเลยตรงนี้เราก็มอบให้นะครับหรือว่าจะเอาในส่วนของตัวเงิน 5,000 ตรงนี้นะฮะเอามาเป็นส่วนลงส่วนลดหรือว่าของตกของแต่งอะไรต่างๆนี้ก็ได้เดี๋ยวเรามาคุยกันหน้าร้านนะครับใครสนใจไงติดต่อเข้ามานะครับหรือว่าโทรเข้ามาได้เลยสะดวกช่องทางแบบไหนก็สามารถติดต่อทางร้านได้เลยเปิดบริการทุกวันนะครับแล้วก็ร้านเราไม่ได้หนีไปไหนเป็นร้านใหญ่นะฮะมีตัวเลือกคุณลูกค้าหลายแบบหลายสไตล์แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวอาจจะมีคลิปมารีวิวรถสวยๆแบบนี้ให้คุณลูกค้าดูอีกเรื่อยๆหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดนะครับคุณผู้ชมท่านใดอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นรถรุ่นไหนนั้นเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ครับวันนี้อ่านขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ